น้องพี่ขอเร็ว
และนี่คือเมืองที่ฮือฮาและเก๋ที่สุดในโลก โอ้นี่คือเมืองมีแต่แตงโม แตงโม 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 แม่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  แม่เป็นแม่ที่แข็งแรงจริงๆ ไหนลองเรียกพ่อดูสิแม่แม่ ไอ้เย็ดแม่ อารีฟาเต วี พ่อ พ่ออยู่ไหน กูจะไปหาพ่อแล้วเอ้า what the what the fuck what the fuck what เมื่อกี้พ่อนอนลงไปไม่ใช่เหรอ ทำไมพ่อตั้งได้ เฮ้ยหรือว่าเกมนี้มันจะมีอะไรผิดพลาดหรือว่านี่ นี่จะเป็นผู้เล่น ว้าวนี่ผู้เล่นแล้วเนี่ยทำไมเราหยิบได้โอ้โหนี่พ่อแล้วเนี่ยพ่อก็ลุก โอเคเราจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกันโอ้ มีรถของเล่นด้วย รถของเลย ที่ฉันอยากได้มานะ เอ้ย ของเล่นที่ฉันอยากอ้า ไม่เป็นไร โอ้แล้วกูเปิดได้เลยวะ ว้าวนี่คือรถ นี่ที่ฉันอยากได้ ที่สุดในโลกนี่รู้ว่าเราเราจะไม่เอาพอแล้ว ปุยกันเร็วหนูว้ายตก ไม่เป็นไรได้ ว้าวซูเปอร์มาร์เก็ตก็เห็นแบบนี้เหรอเนี่ยพ่อเราทำไมกลายเป็นไปปิดแตงโมเนี่ย กูเป็น กระดอกกระดีกระดอกกระดอกโอ้ พ่อเป็นทหารต่างหากโอ้ โอเค วัด วัด เฮ้ย ขายของก็ ก็เป็นเอ่อแตงโมเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันหาขนาดนี้เลยฮอทดอกฮอทดอกซื้อฮอทดอกฮอทดอกนี่ฮอทดอกอย่างเดียวพอก็ไม่มีตังค์ก็ไม่มีตังค์ เราก็มีตังค์อยู่ห้าหมื่นบาท มาม่าต้มสดด้วยโอ้โหมาม่าต้มสดขอกันนะ เอาตังค์ไป ไปเสียห้าหมื่นบาท อะไรอ่ะ ว้าวฮอทดอกกับโดนัทยักษ์โอ้โหโดนัทยักษ์จังเลยอ่ะ แต่เรายังไม่ถูกหวยนะคะแพงด้วยโห ห้าห้าสิบเก้าเอา เอาเอาล้านบาท อ่ะโอ้โหแพงเกินไปแพงเกินไปกลับบ้านเถอะ กลับบ้านกลับบ้าน ขอหน่อยแล้วกันนะอุ้ย มีแตงโมไหมนี่ส่วนผักผักส่วนผักผักไม่มีแตงโมแตงโมเพื่อนเรา กลับบ้าน วับเข้าไปโคมาจากไหนโคเรามาก่อนว้า เราเดินหลงอยู่แล้ว อ่าฮะ บ้านเราก็โล่งโจ้ง ไม่เราโล่งโจ้งจังเลยอะครับพ่อ ทำไมเราบ้านเราโล่งโจ้งเราจนเราจน คนโอ้โหโอ้โหโอ้โห มีประตูด้วยประตูโอ้
แม่สายชาร์จใคร
โหใส่ชัดหนู นี่โอ้เราเดินปึ๊บ
ไม่ใช่ครับชื่อคำนี้
อ้าวประตูหัก
อ่า
เดินแป๊บเดียวประตูหักเลยว้าว
อ่า
อยากได้รถอะอยากได้รถที่พอถูกหวยก่อนเลย ว้าว ประตูประตูประตู วัด ประตูมันลงไปอยู่ได้แล้วไง มีทางสีแยกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนแล้วกันนะได้เวลา ได้เวลา ปืน อ่ะ เอาตังมาทั้งหมด ฉันไม่กลัวหรอกไหนขอลองยิงดูเออไม่ใช่ปืนนี้สิ ปืนนี้น่ากลัวดี นี่ลองลองยิงดูดิ นี่มันปืนฉีดน้ำนี่หว่า โอ้โหดเลยเหี้ยเอ้ย โอ้ยกลับบ้านกว่า ปิวดาบโคดิ ปิวดาบจีมดาบ
อืม
เอื้อ พ่อครับ
เยี่ยมยอดเพื่อน
เอื้อ พ่อยัง เฮ้ยนี่พ่อกูเลยพ่อกู พ่อกูก็เป็นอปจีนี่ก็พ่อกูเอ้ยเฮ้ยเท้าตรงนี้เหมือนรองเท้าหมูเลย เท้าที่เหมือนเท้าหมูเลย พ่อหาพ่อกดอุ้ย ขาตรงนี้ก็เป็นหมูหมด เฮ้ยทำไมขาตรงนี้เป็นหมูอะขาตรงนี้เป็นหมู หมูหมูก็ดื้อแอมบิเลนแอมบิเลน โรงพยาบาลแก ก็จะไปปล้นธนาคารโดยปืนเลเซอร์ เอาปืนฉีดน้ำโอเคปืนฉีดน้ำอีกแล้ว นี่คือมีดแทงพ่อเลยอ้าวมีดปลอม มีดปลอมที่แบบ แทงเข้าไปมัน หัวมีดมันจะ มันจะ จมลงไปตรง ที่เราอันดำๆโอ้โห อืมขอดูซิว่าตัวนี้กี่บาท อืมมันนี่กี่บาท อ่านหนังสือก่อนอืม เจ็ดห้าล้านหมื่นบาทส่วนรถของเล่นล่ะ เจ็ดห้าล้านหมื่นแสนพันบาทโอ้แพงแพงกว่ารถสเก็ตบอร์ดอีกซื้อสองอันไม่ได้ เฮ้ย วันผ่านไป โอเคเรามาได้หัวมาแล้วเราจะมาดู ทีวีกันว่าเราได้หวยอะไร ขอดูซิว่าเราได้หวยอะไรหกห้าเจ็ด
อืม
รางวัลที่ออกได้เป็นเป็นห้าหมื่นล้านบาท หกห้าเจ็ด หกห้าเจ็ด หกห้าเจ็ดงั้นเหรอ ฮีเย้กูฉีกหวยแม่งเลย พ่อเราถูกหวยแล้ว เย้ ตึ๊ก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  งั้นพ่อไปก่อนนะวิวีปึ๊บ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 วิ พ่อตกลงไปไหนวะ เอา พ่อตายหา อีหยอ อีหยอ ว้า ดูซิว่าแบตตัวเองก็ไปซื้อถอดก่อนแล้วกัน เผื่อจะได้อะไร แป๊บนึงแป๊บนึง ขึ้นขึ้นห้องก่อนมดขึ้นห้องเดี๋ยวไปฉีดฮดฮดก่อนโอเคดีเยี่ยม เอ่อ ชั่วโมงผ่านไป เย่จะขูดหวยแล้วเว้ย เย่เราถูกหวยแล้วเว้ยเฮ้ยแต่ส่วนพ่อนี่ก็ ดำปิดปีกับเป็นฐานเพราะลูกจริงกูเฮ้ยจริงๆมันเป็นเพนกวินมาดากัสการ์พ่ออยู่นี่ พ่อลองนั่งดูลูกถูกหวย พ่อกำฉีก ฉีกขาไปสักหน่อย และนี่คือ การถูกหวยของอันดา จริงๆความเป็นจริงมันคือเรื่องตอนอดีตของเออร์เลอร์หก อืมอืม รอ part หน้านะ เราจะมา หาหาความรู้จากตัวนี้กัน ตัวลูกตาขาวๆ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาทำตอนเย็นนะฮะ